สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูผัดพริกกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆค่ะวันนี้ครูผัดพริกจะพาเด็กๆ มาทำความรู้จักกับคุณครูประจำชั้น และห้องเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะงั้นพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อาคารเรียนเซนต์ปีเตอร์กันค่ะ หรือที่เราเรียกว่าอาคารประถมนั่นเองค่ะ ซึ่งอาคารเรียนนี้นะคะจะมีทั้งหมด 4 ชั้นด้วยการประกอบด้วยห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง4ค่ะสำหรับห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ห้อง ซึ่งอยู่ในชั้นที่ 1 นั่นเองค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในห้องเรียนกันนะคะไปค่ะ และตอนนี้นะคะเมื่อเราเดินเลี้ยวซ้ายเข้ามาในอาคารนะคะ ก็จะเห็นห้อง ของ1/1นั่นเองค่ะ แต่เด็กๆค่ะก่อนที่เราจะเข้าห้องเรียนนะคะ เด็กๆจะต้องถอดรองเท้าวางเรียงไว้บริเวณด้านหน้าของห้องนะคะ และเด็กๆจะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนเข้าห้องเรียนค่ะ ค่ะเมื่อเราเข้ามาในห้องเรียนนะคะ ให้เด็กๆนะคะนั่งที่ประจำของตนเองเลย และที่สำคัญเด็กๆต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ และไม่ลุกเดินไปคุยเล่นกับเพื่อนๆด้วยค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศในห้องเรียนของป.1 นะคะ และตอนนี้ครูพิกจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักกับคุณครูประจำชั้นทั้ง 7 ห้องกันค่ะ งั้นไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบ เธอกับฉันพบกันสวัสดี สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูพรประภาโชคดีชื่อเล่นว่าคุณครูจอย เป็นคุณครูประจำชั้นห้องป.1/7 ตัวเล็ก สดใส ใส่ใจเด็กๆนะคะ คุณครูจอยจะสอนในรายวิชา ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ และวิชาการงานค่ะ คุณครูจอยรู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่ได้พบกับเด็กๆที่น่ารักทุกคน และวันนี้คุณครูจอยขอต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของเรานะคะ ซึ่งคุณครูได้จัดเตรียมกิจกรรมสนุกๆไว้มากมายสำหรับเด็กๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่านิทาน หรือการปั้นรูปแบบต่างๆ แล้วเด็กๆล่ะคะ ชอบทำกิจกรรมอะไรเอ่ย ว้าว ชอบเต้น ชอบร้องเพลงใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ในระหว่างนี้เด็กๆควรมีการเตรียมตัวสำหรับการเปิดเทอม นั่นก็คือการฝึกตื่นนอนแต่เช้า เพื่อเตรียมตัวมาโรงเรียนให้ทันเวลา และอย่าลืมฝึกอ่านหนังสือกันด้วยนะคะ นอกจากนี้สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยคือ การรักษาสุขภาพของเด็กๆในช่วงโควิด เด็กๆควรสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ล้างมือบ่อยๆ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ เพียงแค่นี้เด็กๆก็จะเป็นเด็กเก่ง เด็กดีที่มีความสมบูรณ์ทางร่างกายและจิตใจค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ คุณครูก็ขอฝากเด็กๆทุกคน ติดตามช่อง MV Kids ของทางโรงเรียนเราด้วยนะคะ รับรองได้ทั้งความรู้และความสนุกแน่นอนค่ะ วันนี้เด็กๆได้รู้จักครูจอยแล้วครูจอยก็อยากรู้จักเด็กๆบ้างค่ะ โดยการให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอแนะนำตัวเอง ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูจอยได้เลยนะคะ คุณครูจอยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย